ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกหม่องบ่อนครับ พบพ้อกับครูโคกในช่วงบ่ายครับพี่น้องผม หลังจากไปลุยงานวัฒนธรรมประเพณีอีสานนะครับ นั่นคือบุญบั้งไฟหลายหม่องบ่อน เอาภาพความสวยงามมาฝากพี่ต่อน้องไปแล้ว แต่ว่าคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องความรักนะครับ สองฝั่งโขง สาวลาวกับบ่าวไทยครับพี่น้องผม ผู้ลางคนก็สงสัยว่า <laughs> เป็นหยังครูโคกเฒ่าปานนี้ยังมาเว้าเรื่องผู้แสผู้สาวอยู่ว่าซั่น น่าเกลียด น่าเกลียด เป็นครูบาอาจารย์จังได๋มา ผู้ลางคนก็ได้ คือมันเป็นจังซี่ครับพี่น้องผม ตามที่ได้สดับตับฟังเบิ่งแล้วนะครับ บ่ว่าสิเป็นสาวเปิดใจหรือบ่เปิดใจก็ตาม ส่วนใหญ่แล้วหนุ่มใหญ่ฝั่งไทยบ่ต่ำกว่า 5 ล้านถึง 6 ล้านคนครับ เข้าไปเบิ่งแต่ละคลิปเนี่ยบ่ต่ำหมื่นต่ำแสน บางแอดบางช่องนะครับ มีผู้ติดตามที่อยู่ในวัยสูงอายุนี่ครับนะ หนุ่มสูงวัยไทยนี่ เป็น 200,000 300,000 คนครับพี่น้องผม บ่ธรรมดานะ ในผู้ติดตาม ก็แสดงให้ฮู้ว่ายังมีหนุ่มใหญ่ฝั่งไทยอีกหลายๆ คู่คน เอาอย่างน้อยก็บ่ต่ำเป็นล้านคนแหละครับนะ หนุ่มสูงวัยไทย ทั้งวัยกัดมันบ่กัดมัน ทั้งมีเมีย ทั้งโสดล่ะครับพี่น้องผม แล้วไปติดต่อกับสาวลาวนะครับ คนวัยส่ำนี้แล้วถามว่าเพิ่นสามารถหาผู้หญิงได้บ่ หาเมียได้บ่ ได้ครับนะ ได้อยู่ไส ได้ไทยก็ได้ครับ แต่ว่าอยู่ในวัยใกล้เคียงกัน หรือวัยห่างกัน 20 ปีนี่ก็ได้ครับนะ 20 กว่าปี เกือบ 30 ปีนี่ก็สามารถหาได้ แต่ว่านั่นล่ะครับนะ สูงวัยไทยมันก็ต้องกินหญ้าอ่อน <laughs> เห็นสาวลาวสาวส่ำน้อยอ่อนซ้อนหลายเสียเด้พี่น้องผมนะ ก็เลยเข้าไปติดตามนะ ในแต่ละช่องในแต่ละแพลตฟอร์ม บ่ว่าสิเป็นเปิดใจหรือบ่เปิดใจก็ตาม ทำให้เกิดการสูญเสียทั้งด้านกำลังใจ ความผิดหวังชอกช้ำและกำลังทรัพย์ ด้วยเหตุนี้เองครูโคกก็เลยว่า ทำคลิปแบบ ครูโคกก็สูงอายุแล้วนะ ออกมาเตือนกันให้ระมัดระวังนะครับ จากภัยคอลเซ็นเตอร์บ้าง จากภัยต่างๆ ที่มาหลอกล่อผู้เฒ่า ซึ่งอยู่ในวัยที่ว่าช่วงสุดท้ายของชีวิตนะ พยายามที่ไปหาเสพสุขในบั้นปลายของชีวิตแนวใดดี บางคนก็ชอบท่องเที่ยว แต่มาเอาหัวใจมาเกี่ยวพันติดต่อกันกับสาวลาวนี่ก็ทำให้เกิดความชื่นบาน มีชีวิตชีวา ปรับปรุงตนเองให้หน้าตาดี ผิวพรรณดี ออกกำลังกายดีครับ นั่นคือส่วนที่มันดี ส่วนที่มันบ่ดีก็คือบ่ได้ตั้งสติ <laughs> หลงกันจนเบิดทีปเบิดแดนนะ โอนกันเข้าไป ผิดหวังช้ำชอกและเสียใจ นั่นครูโคกจึงได้มาทำคลิปเตือน ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยหนุ่มใหญ่ฝั่งไทยที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศก็ดี หรืออยู่ในประเทศไทยก็ดี หรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุอยู่ใน สปป.ลาวครับนะ ถ้าฟังคลิปครูโคกแล้วก็น่าจะได้สำนึกนะครับ แล้วก็อาจจะมี แต่ความดีงามบ้างนะครับ ก็เลยออกมาจัดทำคลิปแบบนี้ ปกติแล้วชีวิตของครูโคกมันติดอยู่กับชีวิตวัฒนธรรมประเพณีพุ้นล่ะครับ เพื่ออยากสืบสาน อยากเผยแพร่ไปให้ชาวโลกได้รับรู้นะ ในหลายประเทศนะครับ ว่าในจงโลกฟ้านี้ ประเทศไทยก็ยังไม่มีประเพณีแบบนี้ พอดีไปเห็นคลิปเกี่ยวกับสาวเปิดใจบ้าง แพลตฟอร์มต่างๆ ที่ติดต่อเข้ามาหาหนุ่มใหญ่ฝั่งไทย พยายามสิหลอกล่อ เฒ่าปานใดก็เอิ้นอ้ายจังซี้นะ มันเป็นการบ่สมควร เป็นการว่ามันน้อยคู่เด้ครับ บ่แม่นว่าสิบ่สมหวังเลย สมหวังอยู่ครับ เป็นบางคู่ แต่ว่านั่นมันต้องขึ้นอยู่กับสปิริตของทั้งสองฝ่ายนะ บ่ว่าสิตกลงปลงใจกันนะ เกิดความฮัก ความฮักมันบ่เลือกพรมแดน และบ่เลือกชั้นและอายุหรอกครับนะ มันเป็นแนวนั้น สำหรับผู้ที่มีตั้งใจจริงว่าสิได้เมียลาวก็อย่าเพิ่งถอดใจ หาต่อไป คนนี้อาจจะไม่ใช่ คนนี้อาจจะหลอกลวง พี่น้องก็พอสิฮู้ดีนะครับ ก็ให้ปรับเปลี่ยนกันไป พี่น้องครับ ตู้จานก้อนอายุหลายกว่าครูโคกไป 20 กว่าปีเลยครับนะ <laughs> โอ้ย บ่แม่น 10 กว่าปีแล้วครับนะ เกือบ 20 ปีนะ นั่นแหละครับ ลาวก็ยังได้สาวส่ำน้อย แต่นะ เตือนคนที่ฟังอยู่คลิปนี้นะครับ ตู้จานก้อนลาวได้เมียสาวส่ำน้อยเทื่อหนึ่ง 17 ปี เขาก็ป๋าหนีอุ้มลูกแล่น ลูกก็บ่แม่นลูกลาวดอกนะ ลาวก็ไปแต่งไปแปลงเอาอย่างดีก็หนีไปนำผู้บ่าวคือเก่า เอาผู้เฒ่ากะป๋านะ มาเอาเด็กน้อยอีกบัดนี้กะป๋า ลาวบ่ยอมครับ เพราะว่าลาวทุ่มทุน <laughs> มหาศาลในการจะได้เมียสาวส่ำน้อย พี่น้องครับ สาวส่ำน้อย <laughs> วัยทีนมันดีแท้ๆ เด้อ จับหม่องใดต้องหม่องใดมันก็คือว่านั่นล่ะ มันก็เป็นเด็กน้อย <laughs> เป็นตาฮักตาแพงนะ เป็นตาลูบตาคลำตากำตากอดนะครับ พี่น้อง ผมบ่ปฏิเสธ บ่ได้เว้ากัน อันนี้คือเอาความจริงในชีวิตมาเว้า บ่แม่นบ่คำหยาบโลนหยังดอก บ่แม่นคำบ่สุภาพ นั่นคือหนุ่มใหญ่บ่ว่าสิฝั่งใดก็ตาม ก็ต้องการ ฝรั่งมังค่าก็ต้องการคือกันนั่นแหละครับนะ บ่ต้องไปตีกันดอก <laughs> มันเป็นแนวนั้นครับ ตู้จานก้อนก็ได้ผิดหวัง ลาวทุ่มทุนนะครับ ผลสุดท้ายลาวบ่ยอม เดี๋ยวลาวสิฟ้องสิร้อง ลาวสิเอาคืนในสิ่งที่สินสอดทองหมั้น หรือสิ่งที่ <laughs> ลาวสูญเสียไปนะครับ อยากได้มาครอบครอง แต่คำว่ามาได้มาครอบครองเป็นเจ้าของนะ มันก็รับบ่ได้นะครับ เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะ บ่ว่าตู้จานก้อนลาวบ่ดีเด้ ตัวอย่างของเคสของตู้จานก้อนเดี๋ยวนี้ก็ยัง ตู้จานก้อนเป็นคน สปป. ลาวเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปของครูโคกใหม่ก็ได้ ลาวอายุ 70 กว่าแล้วครับ นะ นั่นละ ลาวได้ <laughs> เมียสาวส่ำน้อย ลาวเป็นหมอพ่อมดหมอผีพร้อมเด้ ทำพิธีนะครับ เพิ่นเป็นทำพิธีทางไสยศาสตร์นำนะ มีเงินมีทองแล้วแม่มีทรัพย์สินมรดก ผู้แสผู้สาวก็มาล่อเงินเพิ่น เพิ่นก็ตอกดากเอาซะจังซี้นะ ผลสุดท้ายก็ไปอาดลาดแล้วครับ <laughs> ทีนี้ในปัจจุบันครูโคกยังติดตามนะ พระเอกประจำช่องครูโคกอยู่คือเก่าครับ หนุ่มฝั่งไทยครับ คนอุดรธานี เร่ร่อนมาอยู่สุรินทร์ เคยมีเมียไปแล้วนะ แต่ว่าก็หย่าร้างป๋ากันไปเป็น 20 ปีแล้ว นั่นคือพระเอกคนโก้ของครูโคกครับ วิมล เชียงแมนนะ เดี๋ยวนี้อยู่สุรินทร์ทำงานเป็นหลักเป็นฐาน ได้เดินทางข้ามน้ำข้ามขัวไปติดต่อกับ <laughs> สาว สปป.ลาว อยู่แขวงสะหวันนะเขต บ้านหนองหินครับ น้องลิลลี่นะ ก็ปรากฏว่าถึงทุกมื้อนี้ ลาวเข้าไปเยี่ยมไปหาแล้ว ก็ยังคบหาสมาคมกันคือเก่า ทีแรกๆ นะ ก็ว่ายอมรับกันได้ทั้งสองฝ่าย พอดีลาวกลับมาจากลาวแล้วเข้าสู่ประเทศไทยทำการทำงาน มุ่งมั่นเพื่อที่กอบกู้ เก็บหอมรอมริบเอาเงินไปแต่งดองนะครับ กับน้องลิลลี่ให้ได้นะครับ แต่สุดท้ายพี่น้องครับนะ ล่าสุดนะครับ วิมล เชียงแมนของครูโคกเนี่ยแหละครับ พระเอกประจำช่องนะครับ ได้สปีกโฟนนะครับ <laughs> อัดเสียงไปคุยกันกับน้องลิลลี่นะ คันอ้ายสิไปหมั้นไปขอ นี่จะใช้เงินหลายปานใดพิธีหมั้น น้องลิลลี่ก็บอกว่าตามประเพณีของเพิ่นทางพุ้นก็คือ มีเงินจักหมื่นสองหมื่นก็ได้มาหมั้นนะครับ แล้วก็หมูตัวหนึ่งนะ หมูนี่ให้อ้ายเป็นผู้ซื้อ เพราะว่าอ้ายเป็นผู้มาหมั้นว่าซั่นนะ ก็บ่มีปัญหาดอกครับสำหรับหัวหน้าวิมลนะครับ แต่ล่าสุดบาดนี้ <laughs> น้องลิลลี่บอกว่ายังบ่ทันอยากหมั้นอยากแต่งนะ ขอเบิ่งใจอ้ายไปอีกก่อน เฮ้อ พี่น้องผู้บางคนที่อิจฉาริษยาหัวหน้าวิมลอยู่ว่าเขาไปพ้อของจริง น้องลิลลี่ก็ยังสาวอยู่เลยครับนะ ถึงที่เป็นแม่ฮ้างน้อยก็อายุยังน้อยอยู่นะ บางคนก็บอกว่า เฮิด เป็นอีกแล้วเคสนี้ ปัดดากคักๆ ว่าซั่น แต่ครูโคกได้เบิ่งคลิปเพิ่นเว้าเพิ่นจา พาทีติดต่อกันแล้วทุกคลิปแหละ เอ้ย ทุกครั้งที่เพิ่นแชทมานี่ หัวหน้าวิมลสิปรึกษาครูโคกตลอดนะ ครูโคกยังบ่ได้โทษน้องลิลลี่นะครับ ในกรณีที่ว่าให้เบิ่งใจกันไปจักคราวก่อนนะครับ บางคนก็บอกว่า เฮ้ย ถืกหลอกอีกแล้ว ปัดดากคักๆ หัวหน้าวิมล พระเอกของครูโคกว่าหั่น ยังครับนะ มันเป็นจังซี่ครับ ก็ไปโทษน้องลิลลี่บ่ได้เด้ครับนะ ตัวเราเองนี่ไปมั่นใจสาวลาว บางคนฮู้แล้วก็ยังบ่มั่นใจสาวลาวคือกันเด้ ว่าสิต้มสิตั๋วบ่ ขนาดตู้จันก้อนคนประเทศเดียวกันก็ยังได้ถิ่มเราอยู่นะ ต้องระมัดระวัง เราก็ไม่ไว้ใจเขา เขาก็ไม่ไว้ใจเราเหมือนกัน น้องลิลลี่อาจจะมีข้อสังเกต ข้อที่บ่มั่นใจในหัวหน้าวิมลเชียงแมนอยู่คือกันครับนะ คนอยู่ต่างประเทศคนละหม่อง สิให้น้องลิลลี่รู้ลึกไปเลยว่า หนึ่ง ไม่มีเมียจริงไหมนะครับ สอง รักจริงหรือเปล่า หรือคบกับใครอยู่ ถ้าเว้าแล้วหมั้นแล้วบ่ไปแต่งน้องลิลลี่ หากหัวหน้าวิมลของผมไปคบซ้อนกับผู้อื่นอยู่นั่น มันอาจจะทำให้ผู้อื่นนี่อิจฉาริษยาใส่ร้ายป้ายสี ความบ่ดีบ่งามมันอาจจะตกไปหาน้องลิลลี่ก็ได้นะครับ นี่คือกรณีที่สองที่น้องลิลลี่ยังบ่มั่นใจ อันที่สาม มั่นใจว่าสถานะทางการเงินครอบครัว ในการสร้างสาต่อไปทางหน้านี่ หัวหน้าวิมลสิรับผิดชอบเขาไหวบ่นะครับ อันนี้คือประเด็นที่สาม เขาก็ต้องเบิ่งเนี้ย เขาก็เบิ่งคือกัน เขาก็ต้องสืบเบิ่งคือกันนะครับ บ่แม่นสิหุนลู่หุนได้กอดกันเกี่ยวลุงอุ้มโลดเด้ ก็เป็นการดีที่น้องลิลลี่เป็นคนพินิจพิเคราะห์ไตร่ตรองแนวนี้ บ่ได้โทษครับ ประเด็นที่สี่นะ ประเด็นที่สี่ <laughs> น้องลิลลี่มีภาวะจำเป็นก็คือลูกของน้องลิลลี่นะครับ ยังอ้อแอ้อ้อแอ้ อุ้มติดแอว อุ้มติดเอิกอยู่ครับ ถ้าหากว่าตกลงปลงใจหมั้นไปแล้ว พันธะผูกพันมันสิเพิ่มยิ่งขึ้น อาจจะทำให้แม่กับลูกพลัดพรากกัน อันที่หนึ่ง หรือนะครับ พลัดพรากกันก็คือถูกบังคับให้มาอยู่นำนี่ แต่งเจ้าแล้ว เจ้าต้องไปอยู่นำข่อย อิหยังทำนองนี้นะครับ นะ เป็นต้น หรือน้องลิลลี่อาจจะถูกหลอกเข้ามาแล้วถูกขายจังซี่นะครับ นะ เห็นหน้ากันนะครับ นะ แต่ใจมันมองไม่เห็นนะ มันก็น่าเห็นใจน้องลิลลี่ บ่ได้มาออกตัวแทนน้องลิลลี่นะครับ เขาอยู่ สปป.ลาว อยู่อย่างนั้นก็มีความสุขอยู่นะครับ และประสบการณ์ที่น้องลิลลี่ได้ป๋าลูกป๋าผัวนี่ครับ ได้ป๋าผัวบ่ได้ป๋าลูกนี่ มีลูกกับเขาแล้วต้องหย่าร้างกันนี่นะ อาจจะความชอกช้ำความเจ็บปวดนี่ มันอาจจะเป็นอุทาหรณ์เตือนให้น้องลิลลี่ว่า เชื่อไวบ่ เชื่อไวกับคนแล้วมันเจ็บปวดส่ำใดหัวใจนั่นนะ เหล่านี้มันอาจจะเฮ็ดให้น้องลิลลี่นี่ครับ ต้องศึกษาไปอีก บ่แม่นว่าสิคบกันประมาณเดือนสองเดือนแล้วก็โอเคไปเลยจังซี่ อันนี้ให้หัวหน้าวิมลเข้าใจนะครับ อย่าสิเพิ่งน้อยอกน้อยใจนะครับ แต่นะครับ ทีนี้บาดนี้สำหรับหัวหน้าวิมลต้องคำนึงถึงจุดนี้ว่าน้องลิลลี่เว้าออกมาแนวนี้แล้ว น้องลิลลี่ หัวหน้าวิมลลาวเว้าชัดเจนเลย เว้ากับน้องลิลลี่อยู่ในคลิปนะครับ อยู่ในเพิ่นส่งสปีกโฟนเว้ากันนะ ให้ครูโคกฟัง ให้ครูโคกจับประเด็นได้ว่าจังซี่ จั่งใดก็ขอมักขอฮักน้องลิลลี่แหละ ถ้ารับอ้ายบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง น้องลิลลี่ฟังไว้เด้อครับ ถ้าได้เบิ่งคลิปครูโคกนี่นะ หัวหน้าวิมลบอกว่ารับบ่ได้บ่เป็นหยัง มักฮักกัน แต่ว่าอ้ายนี่ฮักน้องลิลลี่แล้วละ ลาวว่า หัวหน้าวิมลว่านะ ถ้ารับบ่ได้อีหลีก็ขอเป็นพี่เป็นน้อง เป็นอ้ายเป็นน้องกัน ไปมาหาสู่กัน ถ้าได้เข้าไปลาวก็สิแวะไปหาอีกได้บ่จั่งซี้ นี่คือความประสงค์ดีของหัวหน้าวิมลเชียงแมนครับพี่น้องผม คือบ่ได้ไปบีบบังคับว่าต้องมักแล้วต้องได้จั่งซี้นะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าเขาไม่เต็มใจนะครับ แต่ครูโคกสังเกตเบิ่งบ่ได้ย่อออกหน้าจอครับ หัวหน้าวิมลเชียงแมนในระยะนี้อายุประมาณ 50 ต้นๆ เองนิดๆ นะครับ ไม่ได้แก่เลยสำหรับประเทศไทย ยังสร้างงานสร้างโอกาสทำอะไรอีกได้เยอะ สร้างฐานะในครอบครัวนี่อีกได้เยอะ แล้วก็หุ่นดี รักษาสุขภาพร่างกาย บุหรี่ไม่ต้อง เหล้าไม่กินนะ นี่ละหม่องผู้สาวสิบ่มัก คือลาวบ่กินเหล้ากับสูบยา บ่ได้เที่ยวเตร่เฮฮา สาวลาวอาจจะไม่ชอบ ซื่อเกินไป นี่ล่ะสำหรับหัวหน้าวิมลเด้อ เป็นคนดีเกินไปเขาก็รับบ่ได้คือกันครับ ประเภทว่าแต่งตัวเขาแล้วย่างไปนำกันปานวัยรุ่นนะครับ ดีบ่ดีน้องลิลลี่อาจจะดูไม่เท่ นอนย่างคู่กันนี่ครับ ในประเทศไทย น้องลิลลี่อาจจะดูไม่ดีเท่ากับหัวหน้าวิมลก็ได้นะ ผิดกันกับหลายๆ คลิปที่หนุ่มใหญ่ฝั่งไทยอายุ 60-70 ปีเข้าไปแล้ว เตะเสะตาสะเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น ยังได้ไปจีบผู้สาวบางคนถึงขั้นได้แต่งได้แปลง สำหรับหัวหน้าวิมลฝากไว้ในคลิปนี้เลยว่าไม่ต้องเสียใจนะครับ ถ้าหากความรักนี้ไม่สมหวัง เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เสียใจ ครูโคกบ่ได้เตือนดอก เพราะว่าเพิ่นฮู้แล้ว ว่าการเข้าไปจีบสาวลาวเนี่ยมัน ความสมหวังมันก็มีหน่อย เพิ่นเตรียมอกเตรียมใจ ถ้ารับกันบ่ได้เป็นผู้ลูกเป็นผัวอีหลีนี่ก็โอเค ก็แบบอื่นลาวก็บ่ได้รังเกียจครับ แล้วพร้อมที่เขาไปเยี่ยมไปยามอยู่ลาวคือเก่า นี่คือสำหรับหัวหน้าวิมล น้องลิลลี่เว้าไปแล้ว บาดหัวหน้าวิมลอีกประเด็นหนึ่ง ครูโคกอยากเตือนออกอากาศนี่แหละครับ <laughs> ให้หัวหน้าวิมลได้รับทราบว่า ให้สืบให้แน่ชัดก่อนนะครับว่าที่น้องลิลลี่ปัดไปว่าให้คบหากันไปก่อนนี่ น้องลิลลี่เลิกกับแฟนจริงหรือเปล่า นี่จุดสำคัญครับนะ หรือยังอาลัยอาวรณ์แฟนเก่าพ่อของลูกเขาอยู่นะครับ พิสูจน์ใจกันครับนะ สองคนต่างพิสูจน์ใจกันแล้วครับตอนนี้นะ หัวหน้าวิมลต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาเลิกกันจริงหรือเปล่า หรือตอแหล <laughs> นะ น้องลิลลี่ก็ต้องสืบให้ได้ว่า หัวหน้าวิมลจะเลี้ยงดูได้ไหม ส่วนว่าเพิ่นโสดจริงหรือบ่โสดจริงบ่ต้องพิสูจน์ครับ โสดจริง และหัวข้อที่น้องลิลลี่ติยังอาจจะค้างแคลงใจแต่บ่กล้าเว้าออกมานั่นคือว่า ไปอยู่นำหัวหน้าวิมลสิปลอดภัยบ่ เพิ่นเอาไปขายบ่ ไม่มีทางครับ ไม่มีทาง มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง และเมืองไทยขายได้ยากสำหรับคนระดับหัวหน้าวิมล โดนแน่นอนครับ ติดคุกบ่มีมื้อออก มันไม่ใช่ผู้มีอำนาจเหมือนกับพวกที่จีนเทาที่เข้ามาครองประเทศไทยนะครับ อันนี้ให้สบายใจได้ครับ นี่แหละคือคลิปที่มาเว้าสู่กันฟัง คลิปอื่น เคสอื่นๆนะครับ ก็เบิ่งไว้เป็นตัวอย่างครับ เป็นบทเรียนที่ดีที่จะนำเสนอต่อบ่าวสูงวัยไทยที่มีใจให้กับสาวส่ำน้อยลาวครับนะ เบิ่งคลิปหัวหน้าวิมลไปปรับปรุงใช้ ผู้ใดมีใจฮักอีหลี อยากติดต่อ อยากเข้าไปปฏิสัมพันธ์กันอีหลีก็ตามสบายครับ แต่ให้มีพินิจพิจารณาให้ดีก็แล้วกัน คิดฮอดพี่น้องทุกหม่องบ่อนครับ จึงเดี๋ยวมาเว้ามื้อนี้ออกจาก อยากแยกเป็นสองช่องอยู่บ่ คือช่องหนึ่งไปวัฒนธรรมประเพณี อีกช่องนี้เข้ามาเตือนเป็นขวัญใจให้กับหนุ่มไทยทั้งหลาย บ่ว่าสิสูงอายุหรือบ่สูงอายุก็ตาม อย่างเช่น หัวหน้าวีรศิลป์พันนางของผมที่อยู่เกาหลี อันนั้นไม่เรียกว่าผู้สูงอายุนะครับ อยู่วัยทำงาน อยู่วัยกลางคนนะ อยู่วัยสร้างสรรค์ ไม่ได้แก่เลยนะ ถ้าจะจีบยามใดก็จีบได้ครับนะ สาวไทยเป็นที่หมายแหละครับ แต่สาวลาวอาจจะเป็นออเดิร์ฟ ถ้าถืกใจก็แต่งได้นะครับ สำหรับหัวหน้าวีรศิลป์ผมนะ แต่ไม่ใช่คนแก่หรือสูงอายุนะ อีกหลายคนที่ติดตามช่องครูโคก แล้วก็อีกหลายคนที่ติดต่อสาวลาวไป ไม่ใช่จะเป็นคนสูงอายุเสมอไปนะครับ ฝากพี่ต่อน้องทุกคู่คน ถ้าผู้ใดมีพ่อสูงอายุติดต่อกับสาวลาวก็เตือนๆกันแหน่เด้อครับเด้อ เบิ่งคลิปครูโคกนะ ถ้าเป็นผู้หนุ่มผู้น้อยก็ได้ เตือนกันไว้ว่าให้ใช้พินิจพิจารณา แต่อย่าไปขวางความสุขของพ่อเด้อครับ พ่อบ่มีแม่ พ่อบ่มีเมียเนี่ย ลูกเต้าก็บ่อยู่นำ มันอ้างว้างว้าเหว่เด้อครับ สนับสนุนเพิ่นไป มีเงินมีทองให้เพิ่นใช้แหน่ แต่ว่าอย่าให้เพิ่นโอนหลาย ตอนนี้แหละครับ เป็นประโยชน์ต่อสังคมผู้สูงอายุไทยครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ